AMAT ใช่ไหมครับก็จะได้ความรู้คณิตศาสตร์อย่างเช่นแบบบวกลบคูณหารได้การคิดเลขเร็ว ได้การเชื่อมเลขกันไปเรื่อยๆ ก็ได้พวกการคิดแบบ logic แล้วก็ตรรกะครับผม
ก็จะได้รับความศัพท์ใหม่ ๆ จากเขามากขึ้น แล้วก็อาจจะ โต๊ะข้างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เทคนิคการเล่นต่างๆ ที่มาดูเขาเป็นคู่ชิงบ้าง แล้วก็ไปดูรุ่น open บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เยอะเลยค่ะใน 6 ปีที่เล่น
ก็สนุกดีครับได้แบบมันตื่นเต้นดีที่ได้มาแข่งอะไรแบบเนี้ยเพราะปกติไม่เคยไปแข่งเลยก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเลยครับ
ได้ลองสนามแข่งจริงๆอะค่ะ
ดูน่าตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่ามีคนมาแข่งเยอะมาก แล้วก็แบบว่าเจอ คนแบบว่า นักเรียนที่ดูแบบเก่งๆเยอะมากใช่
ได้รู้จักกับคนแบบคนเพิ่มขึ้นค่ะเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราเจอค่ะ เราไม่ได้เจอคนเดิมตลอดไป แล้วก็แบบเหมือนได้เพื่อนเพิ่ม ได้ความรู้เพิ่ม
ได้ทริคการนับคะแนนให้ไวเพิ่มค่ะ ได้รู้ว่าเวลาตัวอะไรคูณอะไร แล้วก็จะคูณเลขไวขึ้น
นี่ประทับใจก็คือตอนมาเจอกันครั้งแรกอะค่ะ ก็เหมือนคุยกันเหมือนเพื่อนเลย
ทุกคนก็ช่วยเหลือสามัคคีกันครับ ต่างโรงเรียนก็ช่วยกันครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆโรงเรียนอื่นครับ
น่าจะเป็นด้านการคิดเลขอะไรนะทำให้แบบคิดเลขเร็วขึ้นนะ
ทักษะทางคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็แบบว่า ฝึกวินัยในตัวเองแบบว่าต้องมาฝึกซ้อมอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาแข่ง
ก็ทำให้เข้าใจวิชาคณิตมากขึ้นค่ะ รู้จักการบวกลบเลขและย้ายข้างสมการอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้ศัพท์ใหม่ๆ เยอะ
ได้เที่ยวด้วย
ก็แบบว่าได้สะสมผลงานด้วยค่ะในการต่อมหาลัยใช่ใช่
เกียรติบัตรไปแบบยื่น port ตรงนี้
ได้สาวด้วยครับ
ได้เจอสาวน่ารักค่ะ
ใครสนใจ การแข่งขันทางวิชาการนะครับ จะมี crossword kumkom amath Sudoku นะครับ แต่ถ้าสมมติใครสนใจความเพลิดเพลิน ก็จะมี Go Finger Four Star หรือจะเป็นอันใหม่ล่าสุดก็คือ Circus ครับ ก็สามารถมาเล่นกับ EduPloy ได้นะครับ ผมรับรองว่าได้รับความสนุกแล้วก็ได้รับมาตรฐานแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้จัดทำโดยบริษัท EduPloy Game and Toy จำกัด และสมาคมเกมกระดานและของเล่นเพื่อการศึกษา